กรมการพัฒนาชุมชนส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมาตั้งแต่ปี 2517 โดยการนำของศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ยุวัฒน์ วุฒิเมธี อดีตอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน โดยได้เริ่มดำเนินการครั้งแรก เมื่อวันที่ 6 มีนาคม ปี 2517 จำนวน 2 แห่ง ได้แก่บ้านในเมืองหมู่ที่ 3 ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล และบ้านขัวมุงหมู่ที่ 6 อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาได้กำหนดให้วันที่ 6 มีนาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และกำหนดให้วันที่ 6-8 มีนาคมของทุกปี เป็นสัปดาห์รณรงค์การประหยัดและการออมของประชาชน
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสร้างช้าง หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 2 ตำบลไผ่ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2522 โดยก่อตั้งขึ้นในระดับตำบล ต่อมาในปี 2545 ได้จัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยใช้ชื่อว่า กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสร้างช้าง หมู่ 1 หมู่ 2 ตำบลไผ่ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ซึ่งมีสมาชิกประเภทเดียว คือ ประเภทสามัญ จำนวน 180 คน ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 1,503 คน รวมจำนวนเงินสัจจะสะสมทั้งสิ้น 14,232,194 บาท
ในวาระครบรอบ 48 ปีของการก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กรมการพัฒนาชุมชน จึงประกาศวาระชุมชน การส่งเสริมการออมภาคประชาชน เพื่อเพิ่มการออม ลดความเหลื่อมล้ำ แก้ปัญหาความยากจน ตามโครงการ 1 พัฒนากร 1 กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โดยมอบหมายให้พัฒนากร 1 คน จัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต 1 กลุ่ม ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชน มีพัฒนากรประมาณ 6,000 คน 1 กลุ่มหากมีสมาชิก 30 คน จะทำให้มีสมาชิกเพิ่มขึ้น 180,000 คน หากมีการออมเฉลี่ยคนละ 100 บาทต่อเดือน ภายใน 6 เดือน จะมีเงินสัจจะเพิ่มขึ้น 108 ล้านบาท และให้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เดินรณรงค์เพิ่มสมาชิก และให้สมาชิกเพิ่มเงินสัจจะอีก10% ของสมาชิก ในปีนี้คาดว่าจะมีเงินสัจจะเพิ่มขึ้นกว่า 500 ล้านบาท
ภูมิใจบ่ที่ได้มาออมกับกลุ่มนี้
ภูมิใจอยู่
อ๋อค่ะ ออมมาจักปีแล้วคุณยาย
เอ้า ก็หลายปีคือเก่าเพิ่นว่าแหล้ว เพิ่นตั้งแต่พุ่นแหละ ก็มาเข้ากับข้าวเพิ่นแต่พุ่นแหละ
ได้ปันผลจักบาทปีนี้ค่ะ
ปีนี้บ่หลายดอกลูก ปีนี้แม่เอาออกหนีไปแต่หลายปี 2-3 ปีแล้ว
อ๋อ
สิได้พันเดียวนี่ละ บ่ได้หลายดอก
อ๋อ ปีหน้าสิออมเพิ่มบ่คะ
สิเพิ่มไปเรื่อยๆ อยู่นั่นล่ะ
อ๋อ ดีบ่ มีอันทุนในชุมชนแบบนี้ดีบ่แม่
ดีอะ ดีใจอยู่ มีผู้เบิ่งให้รักษาซอยให้ เอาเงินมาไว้ก็ได้
อ๋อ โอเค
ดีอยู่ ภูมิใจอยู่
จ้ะ มื้อนี้แม่ได้ปันผลจักบาทค่ะมื้อนี้
50,000
50,000
ประมาณ50,000
อ๋อ ทราบว่าจากคณะกรรมการว่าแม่ได้ปันผลหลายกว่าหมู่นะคะ อยากฮู้ว่าแม่สมัครเป็นสมาชิกประเภทใดแน่ค่ะ ในกลุ่มออมทรัพย์นี่ค่ะ
ประเภทออมทรัพย์กับออมทรัพย์พิเศษค่ะ
อ๋อ ฝากเดือนละจักบาทค่ะ
ประมาณ พิเศษนี่ก็แล้วแต่เดือนใดได้เงินน้อยได้เงินหลายนะ
อ๋อ ฝากมา
ประมาณ 5-6 พันนี่ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้ก็ว่าออมทรัพย์ธรรมดาก็เล่มละพันค่ะ
อ๋อ เล่มละพัน โอ้ ห้าหกเล่มต่อเดือนบ่ค่ะ
จ้า
จ้า ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะ มาฝากมาออมค่ะ เงินออมทรัพย์เฮา แล้วก็มีเงินฝากพิเศษ แล้วก็มีเงินเสียวันละบาทก็มี
การพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน